J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day. J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะเด็กๆ เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า กลับมาอีกระลอกสอง เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เด็กๆ อยากมาโรงเรียนกันใช่ไหมเอ่ย อยู่บ้านเหงาใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร อยู่บ้านของเราปลอดภัยที่สุดนะคะ ถึงโรงเรียนจะหยุดแต่การเรียนของเราไม่หยุดนะคะ ครูฝนเลยจะพานักเรียนไปเรียนรู้ทางออนไลน์กัน สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาพบกับครูฝนในรายวิชาการงานอาชีพนะคะ วันนี้นะคะครูฝนจะมาสอนวิธีการดูแลรักษาเสื้อผ้า ในหัวข้อเรื่องการรีดผ้านะคะเด็กๆ การรีดผ้านะคะเป็นการทำให้ผ้าเรียบโดยใช้ความร้อนจากเตารีดนะคะ โดยทั่วไปมีอยู่สองวิธีคือ การรีดทับค่ะซึ่งเป็นวิธีการรีดโดยใช้เตารีดยกทับผ้าทีละส่วนนะคะ วิธีการนี้จะทำให้ผ้าเรียบนะคะ เหมาะสำหรับผ้าที่พิถีพิถันนะคะ และเสียรูปทรงได้ง่าย ส่วนวิธีที่สองนะคะ เป็นวิธีรีดผ้าโดยใช้มือไถไปมา ส่วนบริเวณที่ต้องการรีดนะคะ วิธีนี้จะทำให้รีดผ้าได้เร็วนะคะ ถ้ารีดด้วยไฟแรง หรือรีดไฟแรงๆนะคะ ผิวผ้าอาจจะเสียหายหรือเกิดรอยตำหนิได้นะคะ หรือทำให้ผ้าของเรานะคะ เป็นมันเกิดเป็นรอยพับ เช่นแขน ชายกระโปรง เป็นต้นค่ะเด็กๆ เรามาดูกันว่าการจะรีดผ้าให้เรียบนะคะ ควรต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ หนึ่งค่ะ ในการรีดผ้าควรรีดผ้าที่มีความชื้นนะคะ ซึ่งจะทำให้ผ้าเรียบกว่าผ้าแห้งนะคะ เพราะความชื้นจะทำให้เส้นใยอ่อนตัว เมื่อถูกความร้อนจึงทำให้ผ้าเรียบนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ ก่อนรีดผ้าเด็กๆควรฉีดพรมน้ำก่อนรีดผ้าด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สองนะคะ เตรียมผ้าให้พร้อมนะคะ เสื้อผ้าใดนะคะ ที่ต้องพรมน้ำก่อน การรีดให้พรมน้ำแล้วม้วนไว้นะคะ เด็กๆ เพื่อจะได้สะดวกในการรีดและไม่เสียเวลาขณะรีดนะคะ ถ้าผ้าของนักเรียนเยอะนะคะ เด็กๆก็พรมน้ำไว้เลย แล้วก็ม้วนไว้นะคะ เพื่อไม่ให้น้ำของเรานะคะ ละเหยออกจากผ้านั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อสาม เตรียมอุปกรณ์ในการรีดผ้าให้พร้อมนะคะ เช่น ไม้แขวนสำหรับแขวนเสื้อที่รีดเสร็จแล้วนะคะ ที่รองเสื้อนะคะ กระบอกฉีดน้ำ สเปรย์เพิ่มความแข็งของผ้าเป็นต้นค่ะ เด็กๆ ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ เมื่อเด็กๆนะคะ เสียบเตาไฟฟ้าใหม่ๆนะคะ อุณหภูมิเตารีดยังไม่ร้อนมาก เราสามารถรีดผ้าบางๆ เช่น ผ้าเช็ดหน้าก่อนก็ได้นะคะ เด็กๆ ต่อไปค่ะ ข้อที่ห้านะคะ อย่าวางเตารีดที่มีความร้อนทิ้งไว้บนผ้ารองรีดนะคะ หรือบนเสื้อที่กำลังรีดอยู่นะคะ เพราะจะทำให้ผ้าของเราเกิดรอยไหม้ได้นั่นเองค่ะ ข้อที่หกนะคะ ก่อนรีดผ้านะคะ ควรปรับอุณหภูมิให้เหมาะกับชนิดของผ้าด้วย เช่น ผ้าฝ้าย ผ้าไหม ผ้านิลินนะคะ ซึ่งมีเนื้อหนาปานกลาง ให้รีดด้วยความร้อนปานกลางนะคะ หรือใยสังเคราะห์นะคะ ควรรีดด้วยความร้อนต่ำเป็นต้นนะคะ เพราะว่าถ้าอุณหภูมิไม่เหมาะสมกับผ้านะคะ ผ้าของเรา หนึ่ง ก็จะไม่เรียบหรือว่า สอง เอิดอาจเกิดการไหม้ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะ ในการรีดผ้านะคะ ควรรีดด้านในก่อนนะคะ เพื่อป้องกันสีซีดหรือว่าผ้าของเราเก่าเร็วนะคะ ผ้าชนิดใดที่รีดด้านในแล้วผ้านั้นเรียบ ถึงด้านนอกก็ควรรีดด้านในนะคะเด็กๆ เพราะจะทำให้ผ้าของเรานะคะ ไม่พังหรือว่าไม่เก่าง่ายนั่นเองนะคะ สีผ้าของเราก็จะไม่ซีดเร็วด้วย ผ้าบางชนิดนะคะ เมื่อรีดด้านนอกบ่อยๆ ความร้อนจากเตารีดนะคะ จะทำให้เกิดความมันเป็นแนวตามรอยตะเข็บ มองดูแล้วไม่สวยงามนะคะ ดังนั้นผ้าชนิดไหนควรรีดด้านในนะคะ เด็กๆสามารถรีดด้านในได้เลยนะคะ เมื่อเรานะคะรีดผ้านะคะ ควรรีดส่วนประกอบทีละส่วนตามลำดับดังนี้นะคะ เรามาดูกันว่าควรรีดส่วนไหนก่อนนะคะ เมื่อรีดผ้านะคะ ควรรีดปกหรือตะเข็บนะคะ รีดตัวด้านหน้านะคะ ด้านหลังแล้วก็ค่อยรีดแขนเสื้อนะคะ เด็กๆ ต่อมาค่ะ การรีดกางเกงนะคะ ควรรีดขอบเอวของกางเกงก่อน ต่อมาด้วยกระเป๋าขานะคะ แล้วก็ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังของกางเกงค่ะ สุดท้ายนะคะ การรีดกระโปรงนะคะ ควรรีดซับในก่อนนะคะ และต่อมาก็คือขอบตะเข็บ แล้วก็ตัวกระโปรงด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังนั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ เด็กๆการรีดผ้านะคะ อาจจะยังไม่เหมาะกับเรานะคะ แต่อย่างน้อยเด็กๆควรศึกษาวิธีการรีดผ้าได้นะคะ การรีดผ้านะคะ เด็กๆควรให้ผู้ปกครองของเรารีดให้ก่อนนะคะ แต่เด็กๆควรศึกษาข้อมูลไว้ด้วย เพื่อที่เวลาเด็กๆโตไปนะคะ เด็กๆจะสามารถรีดได้ด้วยตนเอง เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัว แบ่งเบาภาระของผู้ปกครองของเราด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยนะคะ
สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่ง ที่น่ารักนะคะ วันนี้นะคะครูฝนจะมาสาธิตนะคะวิธีการรีดผ้านั่นเองค่ะ ซึ่งก่อนที่เรานะคะจะไปเริ่มการรีดผ้านะคะ เรามาดูจากอุปกรณ์กันก่อนนะคะเด็กๆ อุปกรณ์แรกของเราที่สำคัญเลยก็คือเตารีดนะคะ แล้วก็ผ้านะคะที่เราจะต้องการรีดนั่นเองค่ะครูฝนก็เตรียมมาแล้วนะคะ แล้วก็ไม้แขวนเสื้อนะคะสำหรับแขวนเสื้อหลังจากที่เรารีดเสร็จแล้วนะคะอ่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปเริ่มรีดผ้ากันเลยค่ะ วันนี้นะคะครูฝนจะมาสอนรีดกระโปรงนักเรียนกันก่อนนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ วาง กระโปรงในแนวราบให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ อันดับที่หนึ่งเลยต้องรีดนะคะ รีดตะเข็บหรือหรือว่ารีดเอวก่อนนะคะ รีดเอวก่อน เอวของกระโปรงก่อนนะคะ ลำดับต่อมานะคะ ก็จับ จีบกระโปรงนะคะเด็กๆ ขั้นตอนนะคะ การรีดผ้านะคะ ยังไม่ถึงวัยที่เด็กๆจะต้องทำด้วยตนเองนะคะ เด็กๆก็ต้อง เรียนรู้ไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่เด็กๆโตไปนะคะ จะได้ทำได้ด้วยตนเองนะคะ อ่ะเมื่อเด็กๆจับจีบกระโปรงเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ ที่สำคัญเลยนะคะครูฝนลืมบอกนักเรียนว่าอุณหภูมินะคะของเราจะต้องเหมาะกับผ้านะคะ จะต้องไม่แรงจนเกินไปนะคะ การรีดนะคะครูฝนจะรีดวิธีที่เร็วที่สุดก็คือการรีดไปรีดมานะคะ เพราะว่ากระโปรงอันนี้นะคะไม่ใช่ผ้าที่จะต้อง อ่าประนีประนอมนะคะ เราจะสามารถรีดได้เลยนะคะ เป็นการรีดไปรีดมานะคะ ไฟนะคะก็จะต้องไม่แรงจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ใช่เบาจนเกินไปจนผ้าของเราไม่เรียบนะคะ เด็กๆเด็กก็ดูไว้เป็นตัวอย่างนะคะ เมื่อเด็กๆโตขึ้นนะคะ เด็กๆก็จะสามารถทำได้ด้วยตนเองได้เลยนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็ให้ผู้ปกครองนะคะ ช่วย รีดไปก่อน เด็กๆก็สามารถช่วยผู้ปกครองได้โดยหยิบผ้าให้ผู้ปกครองก็ได้นะคะ เพราะว่าเด็กๆยังสามารถทำเองไม่ได้นะคะ มันร้อนมันอันตรายนะคะ นี่นะคะก็คือวิธีการรีดกระโปรงนะคะ เด็กๆ เมื่อด้านหน้าของครูฝนนะคะ เรียบแล้วนะคะ ครูฝนก็จะกลับด้านนะคะ มารีดด้านหลังบ้างนะคะ ก็จับจีบเหมือนเดิมเลยค่ะ เมื่อจีบของเราพร้อมแล้วนะคะ ก็รีดได้เหมือนเดิมค่ะ รีดเอวก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วก็ค่อยๆรีด อย่างนี้นะคะ ที่สำคัญนะคะ ระวังมือของเราด้วยนะคะ เพราะว่าเตารีดของเรามันร้อนนะคะ เด็กๆ ถ้าโดนเข้าไปนะคะ มือของเราจะแสบจะปวดร้อนนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเป็นไฟเนาะ เด็กๆ ก็ต้องระวังมือด้วยนะคะ ตอนนี้เด็กๆ ก็เรียนรู้ไปก่อนนะคะว่ามันมีเทคนิคการรีดผ้าอย่างไรนะคะ นี่นะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเด็กๆคิดว่าผ้าของเรานะคะ สมมุติว่าผ้าของเราแข็งใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องมี กระบอกฉีดน้ำนะคะ กระบอกฉีดน้ำหนึ่งสำหรับรีดผ้าให้เรียบขึ้นนะคะ แต่ในที่นี้ครูฝนได้พรมน้ำไว้แล้วนะคะ ครูฝนก็ไม่ต้องมีกระบอกฉีดน้ำก็ได้นะคะ แต่ถ้าคนไหนนะคะไม่อยากพรมไม่อยากพรมน้ำมาไว้เลยเด็กๆก็ต้องมีกระบอกฉีดน้ำนะคะ เพื่อผ้าของเรานะคะจะได้ เรียบเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ประหยัดไฟนั่นเองค่ะ นี่นะคะ เรียบแล้วนะคะครูฝนก็จะนำนะคะ ไม้แขวนเสื้อนะคะ มาแขวนไว้อย่างนี้นะคะ รีดเสร็จนะคะ ต้องนำไปแขวนนะคะ เด็กๆไม่ใช่นำไปพับเก็บในตู้เหมือนเดิมนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นนะคะ ผ้าของเราก็จะยับเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ อ่า ทุกคนก็จะเอาไปวางไว้นะคะ เอาไปห้อยไว้นะคะ อ่าลำดับต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะมาสาธิตการรีดเสื้อนั่นเองค่ะ นี่นะคะ ต่อไปทุกคนก็จะสาธิตการรีดเสื้อนะคะว่ารีดอย่างไรนะคะ เหมือน อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ กลับด้าน ครูฝนก็จะรีดด้านในนะคะ เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเสื้อของเรานะคะ จะได้ไม่ซีดนั่นเองค่ะ อันดับแรกรีดปกเสื้อก่อนนะคะเด็กๆ ครูฝนก็พรมน้ำมาไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เด็กๆที่ยังไม่ได้พรมน้ำนะคะ ก็มีกระบอกฉีดน้ำไว้ด้วยก็ดีนะคะ หนึ่งนะคะ รีดปกเสื้อให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะคะ ปกเสื้อของครูฝนเรียบแล้วนะคะ ต่อมานะคะครูฝนก็จะรีดตะเข็บนะคะ ตะเข็บข้างในนะคะ นี่นะคะ แขนเสื้อนะคะ จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายที่เราจะต้องรีดนะคะ เด็กๆ รีดตะเข็บนะคะ ผ้าอันไหนนะคะที่สามารถรีดข้างในได้นะคะ เด็กๆก็สามารถรีดข้างในได้เลยนะคะ เด็กๆ เพราะว่าหนึ่งจะทำให้ผ้าของเรานะคะ ไม่ดูเก่าเร็วนะคะ สีก็จะไม่ซีดนั่นเองค่ะ ผ้าของเราก็จะไม่ซีดเร็วนะคะ นี่ค่ะ ก็รีดไปเลยนะคะ วิธีการนี้นะคะ คือวิธีง่ายที่สุดก็คือการรีดขึ้นรีดลงรีดไปรีดมาเนี่ยค่ะ นี่คือง่ายที่สุดเลยนะคะ เพราะเป็นการประหยัดเวลานะคะ ผู้คนขอเตือนหนึ่งอย่างนะคะ เด็กๆเวลารีดเสื้อผ้านะคะ เด็กๆควรรีดครั้งละ น้อยหรือมากค่ะ อ่า ควรรีดครั้งละมากๆนะคะ เพราะว่าจะเป็นการประหยัดไฟนะคะ ไม่ใช่รีดวันนี้ใส่ชุดพละก็รีดแค่ชุดพละ วันนี้ใส่ชุดลูกเสือก็รีดแค่ชุดลูกเสือไม่ได้นะคะ เราต้องรีดไว้ทั้งหมดเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องมาใช้ไฟบ่อยนั่นเองค่ะเด็ก เราก็รีดไว้ทีละเยอะๆเลยนะคะ เป็นการประหยัดไฟด้วยนะ ฝนก็จะรีดไปเลยนะคะ อันนี้ครูฝนรีดจากข้างในนะคะ ด้านนอกครูฝนจะไม่รีดนะคะ เพราะว่าครูฝนกลัวเสื้อของครูฝนเก่าเร็วนะคะครูฝนก็เลยรีดจากข้างในนะคะ เพราะว่าผ้าเสื้อผืนนี้นะคะ ไม่ได้หนามากนะคะ ก็สามารถรีดจากข้างในนะคะ ไปข้างนอกได้นั่นเองค่ะ ก็จะทำให้ผ้าของเราเรียบเหมือนกันค่ะเด็กๆ รีดไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่ค่ะ สำหรับสุดท้ายเลยก็คือ รีดอะไรคะ แขนเสื้อนั่นเองค่ะ นะคะ แขนเสื้อตัวนี้นะคะ ต้องมีตะเข็บนะคะ ผมจะรีดตะเข็บออก รีดตะเข็บเสื้อนะคะ ข้างหนึ่งค่ะ อย่าลืมระวังมือกันด้วยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากฝึกทำนะคะ ควรอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองของเราด้วยนะคะ ไม่ใช่แอบไปทำเองนะคะ ผู้ปกครองของเราต้องอยู่ด้วยนะลูกนะ เพราะว่ามันอันตรายมากเลยนะคะ ถ้าโดนมือนี่มือเราอาจจะพองได้เลยนะคะลูก สมมติว่าเรารีดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เรารีดเสร็จนะคะ เราก็นำไม้แขวนเสื้อนะคะ นี่นะคะ จัดทรงให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็นำไปแขวนไว้ในตู้หรือว่าราวตากผ้าได้เลยนะคะ และนี่นะคะก็คือวิธีการนะคะ การรีดผ้าเบื้องต้นนะคะ และเจอกันต่อไปในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนจากกันวันนี้ ครูฝนขอให้นักเรียนดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี เป็นเด็กดีตั้งใจเรียนอ่านหนังสือด้วยนะคะ เจอกันต่อไปครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And